สำหรับคนกิน
ไม่ทราบว่าท่านใดจะไขข้อข้องใจนี้ได้บ้าง คำเหล่านั้นคือ สายลม บุปผา เหมันต์ จันทรา <laughs> นี่ยากตรงไหน ดังวาโยพัดโบกเหนือภูผาธารา ดังบุปผาทะนงแม่ยำแตกเปื้อนพล ดังเกล็ดขาวต้องอรุโณทัยละลาย ดังจันทราห่างแสนไกลกลับคลายไกลเอื้อม ไม่ทราบว่าท่านใดจะไขข้อข้องใจนี้ได้บ้าง คำเหล่านั้นคือ สายลม บุปผา เหมันต์ จันทรา <laughs> นี่ยากตรงไหน
ขอให้ผู้หญิงคนนั้นเจอแต่เรื่องเฮงซวย
ขอให้หนูมีแต่โชคช่วยในท้ายที่สุด
ขอให้ขี้กากขึ้นเต็มหลัง
ขอให้มีหนังหน้าสวยสด
ขอให้เจ็บป่วยทุรนทุราย
แต่ขอให้ร่างกาย
ขอให้ผู้หญิงคนนั้นเจอแต่เรื่องเฮงซวย
ขอให้หนูมีแต่โชคช่วยในท้ายที่สุด
ขอให้ขี้กากขึ้นเต็มหลัง
ขอให้มีหนังหน้าสวยสด
ขอให้เจ็บป่วยทุรนทุราย
แต่ขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรง
ขอให้มันตายโหงตายห่า
ใครมาด่าขอให้แม่งตายก่อน
สาธุ ทำไมกูแช่งแล้วกูรู้สึกทะแม่งทะแม่งวะ ขอให้ผู้ ขี้กากขึ้นเต็มหลัง
ขอให้มีหนัง
เว้ย มึงดูอีแก่นั่นดิ เดินไม่น่าไหว ดูจากทรงละ
เฮ้ย แล้วมึงจะไปว่าเขาทำไมวะ เดี๋ยวเขาก็ต่อยมึงหรอก
สภาพอย่างนั้นน่าจะมาต่อยกู เดินให้ไหวก่อนเถอะค่อยมาต่อยกู เหี้ยแม่งมึง ไอ้เหี้ยพี่ตายว่ะ เว้ย มึงดูอีแก่นั่นดิ เดินไม่น่า
มึงเป็นฝรั่งเหรอ Yes. ไหนมึงลอง speak ให้กูฟังดิ มึงเป็นฝรั่งเหรอ Yes. ไหนมึงลอง speak ให้กูฟังดิ สีแดง Red. สีดำ Black. สีเหลือง Yellow. หลัง 6 โมงเย็น เย็นแล้ว มะม่วง มึงเป็นฝรั่งเหรอ Yes. ไหนมึงลอง speak ให้กูฟังดิ สีแดง Red. สีดำ Black. สีเหลือง Yellow. หลัง 6 โมงเย็น เย็นแล้ว มึงเป็นฝรั่งเหรอ สีแดง Red สีดำ Black
กระต่าย
สี
กระต่ายน้อย
มึงเป็นฝรั่งเหรอ
ในดินแดนแแสนไกล
ฮัลโหล พี่โฟม
เดี๋ยวจะจืด
เหรอ จืด
เป็นไง
เหมือนกินผมอะ
มันเคี้ยวเว้ย Sangthain แมวบ้าน Sangthain อ้วนไหม ใจฟูใจฟาเลยอะ
อ้วน ตัวใหญ่ด้วย
แต่ว่ากวักเงินไม่อ้วนเลยอะ กวักเงินไม่อ้วนเลยอะ
เหรอ
กวักเงินมันไม่อ้วนเลยอะ ทำยังไงให้มันจะอ้วนล่ะเนี่ยฮะ
ก็ให้มันกินเยอะมันก็อ้วน
มันไม่กิน Sangthain ให้กินอาหารของอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ถุงสีอะไรอะ
น่าจะเป็นสีม่วงมั้ง
วิสเก็ต
มา ASMR กันนะคะ นี่ไม่ถึง ไม่เห็นหน้าพี่โฟมหรอก
ยังไม่ได้กดเลย
บายบาย
ไหนเอามาดู
มา ASMR กันค่ะ
ทำไมมีเสียงอะไร
พี่โฟม หนูขอยืมโทรศัพท์พี่โฟมหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
หนูอ่ะจะเอามาแบบถ่ายว่าอันเนี้ยทำเองนะคะ
เอาแล้วโทรศัพท์แสงเทียนล่ะ
มันจะเห็นได้ไงล่ะ
เอาอ๋อว่าแบบเลื่อนได้เหรอ
เออ ใครเขาจะเห็นว่ามันเป็นปากกาล่ะ
รอแป๊บหนึ่งพี่ผม ASMR Sangthain เห็นพี่อุงเอิงคบกับสไป SPD หรือยัง
เคยแล้ว
Sangthain ชอบพี่อุงเอิงไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
หนูชอบประมาณปานกลาง เกลียดปานกลาง
ทำไมเกลียดเล่าฮะ
ไม่รู้เหมือนกันอะใจมันไปเอง
อ๋อใจมันไปใจมันไปเองเหรอ
เออ
แล้วชอบใครอ่ะ ชอบพี่ครีมเหรอ
ไม่สิหนูชอบใครนะ
พี่ครีมไลท์พี่ยาดา
ไม่หนู หนูเออ นั่นแหละ หนูชอบพี่ยาดา
อืมดิงดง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 ดิง
ล้างกล่องสุ่มมาให้แล้ว อันนี้คือกล่องสุ่มอะไรแนะนำสิ
แอนจี้มาแล้ว
แต่ผมได้ตัวใดตัวหนึ่งในนี้แกะแล้วนะหนึ่งสองสาม
อ้าวใช่ไหม
โอ้โหพังแล้ว
ผมขอกดไลค์
ได้
ถุงอะไรอะเติมก่อนแกะไม่เติมไม่ต้องแกะรหัสเหรอเขียนให้มันถูกก่อนถึงจะแกะได้ใช่ไหมมะนาวไหนมีตัวอะไรบ้างเออห่วย
นี่เหรอ
ไอ้ตรงเนี้ยคือ
หำเมือก นี่หมวกแฟรี่น้อยแกะได้ยังปลดล็อกแล้วนะหนึ่งสองสามกล่องสุ่ม
ก็จะมาแกะกล่องสุ่มเบบี้ทะเลกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวค่ะ จะมาแกะนะคะ แกะก็คือด้านบนนี่คือซอง คือแบบเราดูไปดูมาเฮ้ยมันน่ารักมากเลยนะ ใครชอบก็คอมเมนต์มา เอาเลยค่ะ อ้าว น้องปู ตาร้องไห้ ตลกค่ะทุกคน แล้วก็แก้วดอกไม้ เนี่ยนะทุกคนก็จะมีแบบเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่นะคะการ์ดมาแล้ว ก็จะมาแกะกล่องสุ่มเบบี้ทะเลกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว